กับดักของ พนักงานประจำ ที่ทุกคนเป็นคืออะไร โค้ชปูก็เป็นพนักงานประจำคนหนึ่ง ที่ ทำงานมา ระดับหนึ่งแล้ว แล้วรู้ว่า กับดัก อันหนึ่งของพนักงานประจำที่ไม่สามารถเก็บเงินได้อยู่ แล้วก็ใช้ชีวิตไปเดือนต่อเดือนกับเงินเดือนที่ได้รับมา ส่วนมาก ก็จะใช้ชีวิตไปเดือนต่อเดือน แล้วก็ไม่ได้หา แนวทางการเงินที่จะมาเพิ่ม ใดๆเลย กับดักของเราคืออะไร กับดักของเราก็คือต้องการของที่เรา มันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นของชีวิตเราเพิ่มมาในชีวิตมากขึ้นยังไง ก็คือ เป็นธรรมดาที่สังคมของเราอ่ะ มันจะเป็นสังคม การทำงานใช่ไหมคะ แต่ละคนมีอันนู้นอันนี้ เราเห็นเราก็อยากได้แบบเขา หรือ เราอยากมีหุ่นดี แบบเขา เราอยากมีหุ่นดีมากกว่าเขา อยากมีไลฟ์สไตล์ที่มีความสุข มากกว่าเขา มันอาจจะเป็นการชิงดีชิงเด่นกัน หรือว่าอยากจะเป็นการโอ้อวดกัน อันนี้ไม่ได้มองถึงแต่ภาพลบๆนะ หมายถึง ลูปการใช้ชีวิตจริงๆเลยของพนักงานประจำ มันจะเป็นลักษณะนี้ แต่ละคนก็เป็นไลฟ์สไตล์คนละอย่างกัน แต่ก็จะมีการ อัปเกรดอัพชีวิตขึ้นมาเพื่อที่จะ ดีเด่น อยากจะมีดีมีสวยมีงามมีหล่อกว่า เพื่อนๆ ที่ล้อมรอบตัวเรา นั่นเป็นสังคมค่ะ แต่เราก็เลือกไม่ได้ เพราะว่า เราต้องอยู่ในสังคมนี้ หรือใครเลือกได้ก็แล้วแต่นะคะ อันนี้พูดกับแต่สังคม ที่เป็นอยู่ณตอนนี้ และกับดัก ที่ เราเป็นก็คือ การที่เราใช้เงินไปกับสิ่งของที่มันไม่ จำเป็นเลยอะ เพื่อนๆลองสังเกตดูว่า เราผ่านมาปีหนึ่ง ข้าวของที่เราซื้อ เมื่อปีที่แล้วยังมีอยู่ไหม ยังไม่ได้ใช้มีไหม หรือว่า ใช้ไปไม่กี่ครั้งแล้วก็กองไว้บนในตู้เสื้อผ้าหรือว่า กองไว้ตามจุดต่างๆของห้อง มันจะทำให้เหมือนกับว่าห้องแลดูรกเกะกะไปเลย ซึ่งโค้ชบูก็เป็นจริงๆ แล้วก็พยายามปรับเปลี่ยนกับ ลักษณะไลฟ์สไตล์แบบนี้ นะคะ จุดที่โค้ชปูอยากจะบอกก็คือ เราสามารถค่อยๆปรับเปลี่ยนตัวเองได้ นั่นมันทำให้เราสามารถที่จะเก็บเงิน แล้วก็สามารถที่จะเอาเงินที่จะ ไปสู่ข้าวของที่ไม่จำเป็นน่ะมาเก็บหรือว่าไปใช้จ่ายหรือไปลงทุนกับสิ่งอื่นได้ นะคะ นั่นคือเป็นจุดเริ่มต้นของ การที่โค้ชปูมา ขาย ของใน eBay ที่เป็นของสะสม เพราะว่า โค้ชปูคิดว่าของสะสมอ่ะ เราที่เราไม่ใช้สามารถที่จะอาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องใช้แก่คนอื่นได้ โดยที่เขาไม่ต้อง เอ่อ ซื้อใน ของที่มันแพงเกินไปใน ตลาดในปัจจุบัน หรือว่า ของของสิ่งนั้นน่ะมันจะเป็น หาไม่ได้แล้วใน ยุคนี้ นั่นคือเป็นสิ่งแลกเปลี่ยนนั่นเองของสะสมที่มีมูลค่า ของเขา มากๆเลยแต่เราอาจจะไม่คิดว่าเป็นมูลค่าของของเราณขณะนี้ นะคะ นี่เป็น ให้เพื่อนๆ เป็นแนวคิดว่าถ้าเพื่อนๆจะหา ให้หา ตลาด หาลู่ทางที่จะผลิตเงินเพิ่มจาก สิ่งที่เป็นเงินเดือนประจำที่เพื่อนๆมีอยู่ อาจจะตั้งเป็นกลุ่มในไลน์ก็ได้ แล้วก็เอาของที่เราไม่ใช้อ่ะบอกเพื่อนๆว่าเรามีกลุ่มนี้นะแล้วก็เอาของที่เราไม่ใช้มาแลกเปลี่ยนกัน มาซื้อขายแลกเปลี่ยนกัน หรือว่า ไปใน Shopee ตั้งกลุ่ม ขึ้นมาก็ได้ขายของ มือสองของเราที่เราไม่ต้องไป เสียตังค์ มาซื้อเพิ่ม มารกบ้านอีกต่อไป ใน Marketplace ใน eBay เป็นลู่ทางหนึ่งที่เราไม่ต้องเสียเงิน แม้แต่สักบาทจะบอกได้อย่างนั้นเลยนะคะเพราะว่าโค้ชปูก็ได้ ทดลองทำแล้วก็ขายได้มาแล้วใน eBay นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจ ในตลาด eBay คอมเมนต์มาได้ที่คลิปนี้ โค้ชปูจะให้แนะนำแนวทางให้เพื่อนๆได้ลู่ทาง ว่าสินค้าของเพื่อนๆน่ะ จะสามารถนำมาทำกำไรบน eBay ได้ไหมหรือว่าเรามีเทคนิคยังไงที่จะมาทำตลาดแล้วก็แนวคิดที่จะ เอาของลงใน eBay อย่างง่ายๆค่ะ คอมเมนต์มานะคะโค้ชปูจะแนะนำแนวทางให้เพื่อนๆได้ค่ะสวัสดีค่ะ